Rezshot พาไปดูสู้ตาย สิบ นัดสุดท้าย หงส์กู้ศรัทธารับมือปืนใหญ่ เมื่อเป้าหมายในการติด top four เลือนลางเต็มที ขอแค่สู้สุดใจก็พอ กับพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเก้าลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์เจอศึกหนักอย่างจ่าฝูงอาร์เซนอลซึ่งคู่นี้จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่ง เฮดทูเฮดสถิติช่วงหลังเป็นหงส์แดงที่คมมิดและเพิ่งมาเจอทีเด็ดปีทองของปืนโตจนหลุดแพ้ไปเมื่อต้นซีซั่นนี้เอง ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมทั้งสองทีมกันเริ่มจากลิเวอร์พูลของเราจะได้เฟอร์กิลฟันไดที่หายป่วย เช่นเดียวกับเตียโก้คาตาลาที่หายเจ็บสองคนที่พร้อมขึ้นสนามด้านลุยดิอาสขอบอกว่าช่วงนัดนี้แน่นอน แต่เกมกลางสัปดาห์กับลีดจะเป็นเวลา comeback ของเจ้าตัว ส่วนนาบิเกอิตาจากภาพการซ้อมล่าสุด เราจะเห็นว่าเขากลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว คงยังไม่ถึงข่าวที่จะปิดเทอมตามสเตฟานไบเซติสและคาวินแรมซี่ไป มาดูฝั่งอาร์เซนอลทีมเยือนบ้าง พวกเขาจะช่วยใช้งานวิลเลียมซาลิบา ทาคาฮิโรโทมิยาสุ เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย และโมฮัมเหม็ดเอลเนนี คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลของเจเกนคอปเปลี่ยนจากนัดล่าสุด ห้า ตำแหน่ง มาในระบบเก่ง สี่ สาม สาม อาริสันเบเกอร์เฝ้าเสา อีบูโกนาเต้ยืนเซนเตอร์คู่เฟอร์กิลฟันไดขนาบข้างด้วยแบ็กสองฝั่งอย่างแอนดรูโรเบอร์สันและโจโกเมสที่ได้รับโอกาสต่อ แผงมิดฟิลด์ฟาบินโยเป็นตัวรับประสานงานกับฮาวิเอเลียและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ในขณะที่แนวรุกไฮโคดี้กักโปที่เล่น false nine สร้างสรรค์โอกาสให้ปีกตัวยิงอย่างโมซาลาและดิโอโกโชตา ฝั่งอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตตามาในแผน สี่ สาม สาม เช่นกัน อารอนลัมสเดลเป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟร์ใช้เบนไวท์ ล็อบโฮดิง กาเบลมาเกาเยส และอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก โทมัสปาเต มาร์ตินโอเดกาด กานิชาก้าคือสามแดนกลาง บุคาโยซากา กาเบรียลมาติเนลลี่ ปั่นป่วนทางริมเส้น โดยมีกาเบรียลเชซุสค้ำเป็นหน้าเป้า ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาด นี่คือแมตช์กู้ศรัทธาของลิเวอร์พูลก็ว่าได้ การได้เล่นในแอนฟิลด์ในแบบที่ไม่มีอะไรต้องเสีย แถมเจอจ่าฝูง คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่าถ้าเล่นด้วยแรงใจเต็มเปี่ยม ทีมชุดนี้ยังไหวอยู่ไหม รูปเกมคิดว่านาทีนี้อาร์เซนอลคงไม่ได้กลัวอะไร การมาลุยใส่เพื่อทำแต้มชิงหนีซิตี้ ส่วนลิเวอร์พูลเองต้องอาศัยจังหวะรอสวนและจบให้คม สุดท้ายเชื่อว่าจะจบด้วยสกอร์มิตรภาพ หนึ่งหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละแต้ม และนี่คือ KOPNEWSปรีวิว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ